สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lifestyle in Netherlands นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูในสวนนะคะแอปเปิลสวนนี้เนาะมาเป็นปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เขาให้เก็บนะคะ ก็คือน่าจะกิโลละหนึ่งยูโรนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะขึ้นราคาไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในฟาร์มนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือชื่อสวนนะคะ Verhagefruit นะคะ เขาจะมีบอกว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เวลาเปิดปิดเนาะ จะบอกว่า ลมแรงมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเครื่องนะคะ ซื้อขายผลไม้เนาะ อัตโนมัตินะคะ นี่นะคะก็จะเป็นฟาร์มแบบนี้เนาะเขาก็จะเป็นฟาร์มปลูกผลไม้นะคะ แล้วเขาก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเก็บแอปเปิลได้เนาะ นี่ทุกคนจะพาไปดู อันนี้คือต้นแอปเปิลเล็กๆเองนะคะ แต่ว่าลูกเยอะมาก โอ้ นี่นะคะ อันนี้ด้านในเขาก็จะเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะคะ พาครอบครัวมาได้เนาะ ตอนนี้เราก็รอ รถรางนะคะ จะมารับเนาะอีกประมาณสิบนาทีนะคะ เขาเขียนไว้นะคะตรงนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกๆสิบนาทีนะคะ ไปค่ะเรามา รอรถรางกันนะคะ อันนี้เขาจะมีเป็นรางให้เนาะว่าจะนั่งเป็นกี่คนนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ไปค่ะ อันนี้เราจะขึ้นอันสุดท้ายนะคะ
Kunt u daar de appels plukken, leggen daar even wat uit. Wilt u het liefst wel even allemaal zo in de plek gaan, in de kist, in de kist gaan zitten, dan uh, hopen we niet opzij eruit. Uh, nou, gewoon op, op die kant, op die kant. Uh, ja.
เขาก็อธิบายนะคะว่าให้เรานั่งแบบไหนจะได้ไม่ตกรางนะคะ
Komt zo weer een treintje voor u. Uh.
ไปค่ะ เด็กๆคือแฮปปี้มากนะคะ <laughs> โอ้แอปเปิลเยอะมากนะคะ ไป ถึงแล้ว
Even uitleggen wat allemaal te plukken. U kunt hier zo'n plastic zak uh, uit de doos pakken. Dan kunt u in deze rijen hier kunt u Elstar appels plukken. In de eerste rijen daarnaast, vanaf bij die eerste plastic zak hangt, tot de rij voor waar die tweede hangt. Daar kunt u Fuji appels plukken. Dan daar tegenover, daar zitten nog twee gele bordjes staan. Daar kunt u dan uh, Frans handperen plukken. Peer. En op het eind kunt u ook nog weer stoofperen plukken en ook nog uh, winterriet. Dat is ook een stoofpeer. Gaat er even om als u een appel of een peer vastpakt, hele hand eromheen. Dus niet de vingertoppen erin zetten, eromheen. Beetje naar boven draaien. Laat hij zo los. Zit in het trosje, houd de rest, dat er niks afvalt, gewoon voorzichtig tegen. Valt hij op de grond, kunt u hem nog gewoon meenemen. Liggen ze al op de grond, dan zal ik ze gewoon lekker laten liggen, want dan is er al, uh, dan ligt er al, uh, dan zit er smerigheid in. Uh, alles is een euro de kilo, kunt u gewoon bij mijn collega daar afrekenen. Dan zou ik zeggen, veel plezier. En ik ga, ja, als ik me van zoet houd. Oh ja,
ไปค่ะทุกคนเราจะไปเก็บนะคะ
Zelf met de loonstaartjes.
เขาบอกว่าจะเก็บได้เฉพาะที่แถวที่มีป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายสีเหลืองๆเนาะ นี่นะคะ แถวไหนที่มีป้ายแบบนี้นะคะ ก็คือจะเก็บได้นะคะ นอกนั้นก็คือยังไม่ให้เก็บเนาะ ไปค่ะ โห คือเจ้าหน้าที่บอกว่าอันไหนที่ร่วงนะคะ เขาไม่ให้เก็บเนาะ เพราะว่ามันสกปรกแล้วนะคะ เยอะมาก นี่นะคะ จะบอกว่า ใครที่ชอบกินแอปเปิลนะคะ สายแอปเปิลเนาะ คืออยากจะให้มาเที่ยวมากเลยค่ะ ทุกคน อันนี้คือเราเช็ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะคะ อืม หวานกรอบมาก เดี๋ยวเราจะไปแถวฟูจินะคะ เห็นเขาบอกว่า แถวแอปเปิลฟูจิมีอยู่แถวหนึ่ง หืม อร่อย อืม หวานมาก แอปเปิลฟูจิ นี่นะคะ ใช่ค่ะ ดูสีก็รู้ นี่นะคะ ฟูจิ นี่นะคะ ดกมากค่ะทุกคน เยอะมาก แต่สีมันยังไม่ค่อยแก่จัดนะคะ มันยังเป็นสีเขียวอยู่เนาะ ต้นนี้แก่จัดแล้วค่ะ เพราะว่าตูดเริ่มบานแล้วนะคะ อันนี้ลุกมา มอย Look for me รสเกลือ โครเตอร์ Yeah อันดี ดี big one อันดา อันนู้นเขาเปิดแก่แล้วนะคะ Yeah โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเก็บภาพนะคะ ในสวนไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บให้ได้ ตามที่ต้องการก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะเอาไปฝากแม่ย่าด้วยนะคะ ตอนเย็นเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราได้แอปเปิลเยอะแค่ไหนนะคะ น่าจะพอแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บลูกแพรกันนะคะ เพราะว่า พ่อปู่แกชอบทำทำลูกแพรเชื่อมนะคะ ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆของหวานเนาะก็คืออร่อย เดี๋ยวเราจะไปเก็บลูกแพรกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บลูกแพรกันนะคะ มันก็จะเริ่มเน่าเนาะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกนะคะ อยู่ที่นี่หน้าฝนแล้วเนาะ นี่นะคะ เราจะเก็บลูกแพรกัน เขาบอกว่า เขาบอกว่าเก็บต้องให้มีแบบ นี่นะคะเขาเรียกว่าอะไร มีก้านมันติดมาด้วยนะคะ อันนี้มัน คือมันก็สูงเนาะสูงหรือว่าเราเตี้ย อันนี้ลูกแพรนะคะ เยอะมากนะคะทุกคนจะบอกว่า โห คือดกมาก นะคะ ดกมากคือทั้งแถบเลยนะคะ น่าจะดกกว่าแอปเปิลไหม โห เดี๋ยวเราจะเก็บ โอ้ยนี่นะคะ ลูกใหญ่มากดูหน้าเขาสิ โห โห ลูกใหญ่มาก อันนี้เป็น แพรลูกกลมนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะที่จะเก็บไปฝากพ่อปู่แม่ย่าเนาะ เพราะว่าเขาจะเอาไปทำเหมือนลูกแพรเชื่อมนะคะ เป็นเหมือนขนมหวานเนาะ ไปค่ะทุกคนน่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนชั่งกิโลกันค่ะ
Hallo.
ฮัลโหล
Zes kilo.
Zwaar.
Nee. Ja, voorzichtig aan doen. En vijf wordt elf euro alsjeblieft.
โอเค เราชั่งกิโลกันแล้วนะคะ ได้ สิบเอ็ด กิโลเนาะ ลูก แพร หกกิโล
Je pin, of met bon, sorry.
แอปเปิลห้า กิโลนะคะ
<laughs>
รถรางรอเราแล้วนะคะ เราสามารถนั่งรอในรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอคนขับมาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรางสุดท้าย เข้ามาอีกแล้วคันหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้ว แล้วเราก็กำลังจะไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำผึ้งกลับบ้านนะคะ เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ อันนี้ เราเอามา หนึ่ง โอเค
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเรากลับแล้วนะคะ
กลับค่ะทุกคนเราได้ไข่กับน้ำผึ้ง คนเยอะมากนะคะ ไปค่ะ กลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะกลับบ้าน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาแอปเปิลแล้วก็ลูกแพรไปฝากแม่ย่าด้วยนะคะ ก็ให้ชมฟาร์มนะคะ แค่นี้เนาะ เพราะว่า เขาเอ่อวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะของซีซั่นนี้แล้วเนาะ ก็คือเจอกันอีกทีนะคะ ก็คือเดือนกันยาปีหน้าเลยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนทำอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวรอเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ